โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมที่ช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ย นะครับพี่ก็จะมาสอนรับท่าทางนะครับฟรีๆนั่นเองนะครับได้รับถาวรเลยใครที่อยากได้ท่าทางฟรีๆก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับในส่วนนี้เนาะทีนี้เดี๋ยวพี่ขอพาไปอัปเดตในส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาเมื่อคืนกันก่อนนะครับที่อัปเดตเข้ามาเมื่อช่วงเที่ยงคืนเลยนะครับก็จะเป็น ร้านค้าโมโคนั่นเองนะครับอยู่ตรงนี้นี่เลยอันแรกเลยนะครับผมมา7วันเท่านั้นนะครับร้านค้าโมโคเนี่ยก็มีทำไมมันไม่ให้เลือกวะตอนนี้พี่เลือกมาแล้วไงนะมันจะมีชุดไอเนี้ย ชุดอะไรวะชุดสีม่วงเดี๋ยวดูในไอ้นี้ดีกว่านี่ชุดนี้นี่นะครับมีให้เลือกนะครับตอนนี้ก็คือพี่มีแล้วนะครับสำหรับชุดนี้เนาะนะครับก็จะมีให้เลือกในส่วนร้านค้าโมโคนั่นเองนะครับก็แยกออกเป็น5ส่วนด้วยกันนะครับก็จะมีเสื้อนะครับนี่ดูใกล้ โอ้เอฟเฟกต์อย่างสวยเลย นะครับบอกเลยเอฟเฟกต์อย่างสวยแล้วก็ จะมีรองเท้านะครับเอ้ยไม่ใช่รองเท้า กางเกงนะครับมีเอฟเฟกต์ด้วยเป็นไงนี่กางเกงนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของรองเท้านะครับนี่รองเท้า สวยๆนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของหมวกนะครับนี่เป็นไง โอ้โหเคจัดนะครับแล้วก็จะมีหน้ากากนะครับแต่ไม่ใช่หน้ากาก เป็นแว่นตานะครับนะแว่นตาแต่ว่าเป็นแบบเป็นหน้ากากอะไรเงี้ยนะครับธีมสีม่วงเลยนะครับสวยๆแจ่มๆเลยนะครับก็จะอยู่ในส่วนตู้นี้แหละนะครับแต่ว่าพี่เลือกไปแล้วนะครับผมพี่เลือกเป็นชุดเนาะเพราะว่ามันเลือกซ้ำไม่ได้ไงนะพี่ก็เลือกเป็นชุดผู้หญิงแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นกระเป๋านี่นะครับโอ้โหโคตรจะเท่มี level up ด้วยนี่เลเวล1เป็นไง แล้วก็เลเวล2ครับผมนี่อย่างเท่นะครับเลเวล3เนี่ยเป็นไง อุ้ยโคตรเท่สีม่วงมีเงาแวบๆด้วยนี่ ก็มาจัดกันนะครับเริ่มต้นที่9เพชรนั่นเองนะครับครั้งต่อไปก็น่าจะ49ป่ะหรือ29ก็มาสุ่มกันดูนะครับผมในส่วนกิจกรรมร้านค้าโมโคที่อัปเดตเข้ามาใหม่เลยนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรม top up นะครับนี่นะครับรับในส่วนกล่องโทเค็นมังกรฟ้านั่นเองนะครับนี่ตอนนี้ AK ก็มาแล้วนะครับ AK ก็มาแล้วนะครับอยู่ในส่วนตู้สุ่ม8ทีนะครับใครที่พลาดไปนะครับนี่เหลืออีก13วันนะครับรีบมาจัดกันเลยนะครับบอกเลยว่าโคตรสุดนะครับกลับมารอบนี้มา13วันเลยครับส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติมเว็บไหนนะครับนี่พี่แนะนำเลยนะครับเว็บเติมเกม .com นะครับก็เว็บนี้เนี่ยเขามีโบนัสเติมเพชรด้วยครับดูดิโอ้ยโบนัสบวก7เพชรบวก16เพชรบวก29เพชรนะครับแถม ยัง ยังมีเงินคืน 2% ด้วยนะครับถ้าเราจ่ายผ่านแอป Shopee Pay นั่นเองนะครับโหโคตรจะคุ้มเลยนะครับหรือว่าจะเป็น เติมผ่านบัตร Garena นะครับก็คือจะมีโบนัสเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมโบนัสเพชรเหมือนกันเลยนะครับโอ้โหดีจัดๆเลยนะครับสำหรับเว็บนี้ปลอดภัย 100% นะครับการันตีจากช่องพี่ได้เลยนะครับก็คือเติมผ่าน UID นั่นเองนะครับโคตรจะดีเลยนะครับแล้วก็คุ้มด้วยนะครับ เป็นเว็บดีๆเลยนะครับของ Garena นั่นเองครับส่วนกิจกรรมอื่นมีอะไรหรือเปล่าก็จะมีกิจกรรมสายฟรีนะครับที่ให้เก็บโทเค็นเนาะนี่นะครับเก็บโทเค็นเพื่อจะมาแลกในส่วนตัวละครนะครับตัวละครฟรีเลยนะครับนี่ นะครับนี่ประมาณนี้นะครับแต่พี่ก็ไม่เข้าใจนะว่า ทำไมเขาเอาตัวละครเนี่ยมาเป็น top up นะครับเติม1เพชรนะครับเพราะว่าไหนๆก็จะได้รับฟรีอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยพี่ไม่เข้าใจมากเลยนะครับแล้วใครจะยอมไปเสีย1เพชรอ่ะนะครับเนี่ย ก็คือ ยังไงก็ได้รับเพชรยังไงก็ได้รับตัวละครฟรีอยู่แล้วเนี่ยพี่ไม่เข้าใจตรงนี้แหละเนี่ยใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยแล้วกันนะครับส่วนตัวละครตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถใส่ได้4 skill เลยนะครับนี่ครับแต่นะครับ แต่ว่าสำหรับ skill ใช้งานเนี่ยใส่ได้อันเดียวเท่านั้นนะครับไม่สามารถใส่2อันกด2 skill พร้อมกันได้นะครับพี่ก็ทำคลิป อธิบายใน TikTok แล้วนะครับใครที่อยากดูก็สามารถไปดูใน TikTok BreeS Channel ได้เลยนะผู้ติดตาม 700,000 กว่านะคือช่องจริงเลยครับส่วนช่องสำรองพี่ผู้ติดตาม 1,800 นะครับอย่าลืมช่วยไปกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็มีอะไรอีกเดี๋ยวพี่ขอพาไปดู แว้นไปดูกิจกรรมมาใหม่กันบ้างนะครับผม ก็มีประมาณนี้แหละนะครับก็แล้วก็จะมีดาบคาตานะตัวนี้นี่นะครับผมนะมีเพชรให้ลุ้นด้วย999เพชรนั่นเองนะครับแล้วก็99เพชร9เพชรโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนอัปเดต patch อัปเดตวันไหนนะครับก็น่าจะวันที่21นะครับสำหรับวันอัปเดต patch หรือว่าช่วงตู้โกหมดนะครับก็เหลืออีก3วันเท่านั้นนะครับช่วงใกล้ๆตู้โกหมดนี่แหละคือจะอัปเดต patch ใหม่นั่นเองนะครับรอกันได้เลยนะครับสำหรับของใหม่ใน Free Fire เซิร์ฟใหม่เนี่ยบอกเลยว่าเยอะมากๆแล้วก็แบบ โอ้โหสุดอะถูกใจสายฟรีด้วยมีกิจกรรมสายฟรีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวพี่จะรีบมารีวิวให้ละกันนะครับในส่วนนี้เนาะทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับท่าทางฟรีๆตามปกที่พี่ขึ้นให้เนี่ยนะครับมันอยู่เซิร์ฟไหนรับยังไงนั่นเองไปเรา warp ไปเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟสเปนนะครับนี่ นะครับพี่ก็รีบมารีวิวให้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดกิจกรรมก่อนเนาะเหลืออีก39ชั่วโมง นะครับก็คือจะอยู่ในส่วนเหมือนตู้โกนะครับเนี่ย เหมือนตู้นี้แหละแต่ว่ามันเพิ่มมาอีกตู้นึงนะครับนี่เห็นปะใช้เหรียญในการหมุนนะครับเนี่ยใช้เหรียญโกในการหมุนนะไม่ได้ใช้เพชรไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับก็จะมีท่าทางกล่องท่าทางฟรีนะครับแล้วก็จะมีตัวละครถาวรด้วยนะครับแล้วก็จะมีของเกลือด้วยนะครับมาพี่มีงบอยู่ 1,800 นะเดี๋ยวพี่จะจัดให้ดูแล้วกันดูซิว่ามันจะได้กล่องนี้มาหรือเปล่านะครับผมเนาะปุ๊บไปกล่องแรกได้เลยหรือเปล่าสีทอง สีทอง สีเทาอ่ะเกลือเหลือเท่าไหร่เหลือ 1,300 มาสีทอง ม่วงอุ้ยสีม่วงมา โอ้ โคตรเกลือเลยมาอีก500ปึ๊บมา ครั้งสุดท้ายสีทองโอ้ สีเทาเฉย ก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับใครที่เล่นเซิร์ฟนี้อยู่แล้วเหรียญมีเยอะเนี่ยสามารถเอามาหมุนได้เลยนะครับพี่แนะนำถ้าใครมี 5,000 ขึ้นไปเนี่ยพี่แนะนำให้กด 5,000 เลยมันจะมีโอกาสที่จะแบบได้กล่องนี้เยอะนั่นเองนะครับส่วนในกล่องนี้มีอะไรนะในกล่องนี้ก็จะมีท่าทางตัวนี้นี่ ท่าทางแรก เป็นไง นะครับส่วนท่าทางที่2เป็นท่าทางนี้นี่ งุ่มง่ามงุ่มง่ามนะครับ โอ้แล้วก็ท่าทางนี้ นี่ท่าทางเต้นนะครับเป็นไงโอ้โห เท่นะครับแล้วก็ท่าทางสุดท้ายก็เป็นท่าทางนี้นี่ขอบเขียวด้วย โอ้อย่างเท่เลย นะครับอยู่ในส่วนเซิร์ฟสเปนนะครับผมใครที่อยากตามมาก็สามารถตามมาได้เลยนะครับเซิร์ฟสเปนของจริงเดี๋ยวพี่พาไปดูรูปโลกนี่ เซิร์ฟสเปนเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับกิจกรรมท่าทางฟรีๆเนาะส่วนในเซิร์ฟไทยเนี่ยอีกกิจกรรมนึงก็จะเป็นกิจกรรมนี่นะครับนี่เลยนะครับผมสำหรับตั๋ว EVO ฟรีๆนะครับผมก็คือจะอัปเดตมาใน patch หน้า นะครับน่าจะหลังอัปเดต patch นะวันที่ 21 เห็นปะนี่นะครับก็จะเป็นกิจกรรม rank 4v4 Nextera นะครับล่าไอเทมนั่นเองนะก็จะเป็น ด่าน Nextera ในโหมด 4v4 นั่นเองนะบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะครับก็ต้องรอกันได้เลยสำหรับ patch ใหม่เนาะก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาตัวไปก่อนนะไว้เจอกันที่หน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนครับครับสวัสดีครับ